วันนี้ยีนจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความงดงามอลังการของแลนด์มาร์คชื่อดังในฝรั่งเศสนั่นก็คือพระราชวังแวร์ซายครับ พระราชวังแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นที่ประทับของกษัตริย์ฝรั่งเศสในอดีต แต่ยังเป็นผลงานชิ้นเอกทางสถาปัตยกรรม ที่สะท้อนให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่อำนาจ และศิลปะยุคบาโรกครับ สนับสนุนเรื่องราวดีๆ โดย มรุกขะ แบรนด์เสื้อผ้าพื้นเมือง แวะเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ มรุกขะ ดอท ซี โอ นะครับ เดิมทีแวร์ซายเป็นเพียงป่าล่าสัตว์ธรรมดา จนกระทั่งพระเจ้าหลุยที่ สิบสาม ทรงโปรดปรานสถานที่แห่งนี้ จึงได้มีการสร้างพระราชวังขึ้นมาครับ และต่อมาเมื่อพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ ทรงขึ้นครองราชย์พระองค์ได้มีพระราชดำริที่จะสร้างพระราชวังแห่งใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพื่อเป็นศูนย์กลางอำนาจของราชวงศ์บูบง และแสดงให้โลกเห็นถึงความรุ่งเรืองของฝรั่งเศสครับ พระราชวังแวร์ซายมีความสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส เพราะเป็นสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองและสังคมมากมาย เช่น การประชุมสภาสามชั้นที่จุดประกายการปฏิวัติฝรั่งเศส นอกจากนี้พระราชวังยังเป็นศูนย์กลางทางศิลปะและวัฒนธรรม มีการจัดงานเลี้ยงหรูหรา และการแสดงโอเปร่าอย่างต่อเนื่องครับ เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของพระราชวังแวร์ซายคือสถาปัตยกรรมสไตล์บาโรกที่หรูหราอลังการ ทั้งตัวอาคารสร้างด้วยหินอ่อนสีขาว ตกแต่งด้วยงานประติมากรรมและภาพวาดที่งดงาม มีสวนอันกว้างใหญ่ที่ออกแบบและวางผังได้อย่างยอดเยี่ยม รวมถึงห้องโถงต่างๆภายในพระราชวังที่สะท้อนให้เห็นถึงความวิจิตรบรรจงของช่างฝีมือในยุคนั้นครับ สถาปนิกคนสำคัญที่ร่วมออกแบบพระราชวังแวร์ซายได้แก่ ลุยส์เลอโว เป็นสถาปนิกคนแรกที่เริ่มก่อสร้างพระราชวังแวร์ซายในสมัยพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ เป็นผู้สร้างส่วนแรกของพระราชวัง รวมถึงห้องประทับของพระเจ้าแผ่นดินและพระราชินีครับ ชาลส์เลอบรุน เป็นจิตรกรและนักออกแบบตกแต่งภายในที่มีบทบาทสำคัญด้านการตกแต่งภายในพระราชวังครับ ชาลส์เป็นผู้กำกับดูแลการตกแต่งทุกส่วนของพระราชวัง รวมถึงภาพวาด ฝาผนัง และงานแกะสลักต่างๆครับ อังเดรเลโน สถาปนิกภูมิสถาปัตย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เป็นผู้ออกแบบสวนแวร์ซายอันงดงาม จนกลายเป็นต้นแบบของสวนสไตล์ฝรั่งเศสที่มีอิทธิพลทั่วโลกครับ พระราชวังแวร์ซายแบ่งออกเป็นโซนต่างๆที่น่าสนใจได้แก่ ห้องโถงกระจกเป็นห้องโถงที่ใหญ่ที่สุดและโด่งดังที่สุดของพระราชวัง ประดับประดาด้วยกระจกกว่า สาม ร้อยห้าสิบเจ็ด บาน สร้างความรู้สึกโอ่อ่าตระการตาที่สุดเลยครับ อพาร์ตเมนต์ของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ห้องชุดส่วนพระองค์ของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ที่ตกแต่งอย่างหรูหราด้วยเฟอร์นิเจอร์และงานศิลปะชั้นสูงที่ประเมินค่ามิได้ครับ ห้องนอนของพระราชินีที่ออกแบบมาอย่างสวยงามและเป็นส่วนตัว และที่ถูกกล่าวขานถึงบ่อยๆ คือ ห้องนอนของพระนางมารีอังโตเนต พระราชินีของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบหก ครับ หอศิลป์และแกลเลอรี่ จัดแสดงงานศิลปะอันทรงคุณค่ามากมาย ทั้งภาพวาดหายาก ประติมากรรม และเฟอร์นิเจอร์ล้ำค่า ที่สะท้อนให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของศิลปะฝรั่งเศสครับ สวนแวร์ซายสวนที่ออกแบบอย่างประณีต มีน้ำพุมากมาย มีสระน้ำใหญ่ และพันไม้ที่ตัดแต่งอย่างสวยงามครับ พระราชวังแกรนตรีอาโนน พระราชวังขนาดเล็กที่อยู่ภายในสวนแวร์ซายใช้เป็นที่พักผ่อนของราชวงศ์และแขกผู้มีเกียรติคนสำคัญครับ พระราชวังแวร์ซายไม่ใช่เพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกไว้ในรูปของสถาปัตยกรรม การได้มาเยือนที่นี่จึงเปรียบเสมือนการย้อนเวลากลับไปสัมผัสชีวิตของราชวงศ์ฝรั่งเศส และความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมยุโรปครับ ซึ่งหากเพื่อนๆจัดทริปบินไปจนถึงปารีสแล้วไม่ได้เที่ยวพระราชวังแวร์ซายก็พูดได้เต็มปากเลยครับว่าเพื่อนๆยังมาไม่ถึงฝรั่งเศสนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าชอบคอนเทนต์ของเราช่วยส่ง Super Thanks สนับสนุนทีมงานด้วยนะครับ